สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายอ๋อยสิพามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น น้ำยากะทิเด่นเนาะ
แม่น
โอ้ เป็นตาแซ่บบ่เจ้าว่า
บ่ทันได้กะทิ เต็มเลย
แม่ครัวคนสวยเพิ่นเฮ็ดน้ำยาแซ่บๆ สั่งตรงอิมพอร์ตมาเลย อิมพอร์ตมาเลย มื้อน่ะเบิ่งค่ะ หอมหอม อันน้ำยากะทินี่เพิ่นมีหยังแหน่ฮึ เพิ่นใส่หยังแหน่ฮึ
มีกะทิ
ใส่พริกแกงอยู่บ่ หรือว่าเฮาตำบักพริกเอา
ตำเอง ตำเอง
อ๋อ ตำเอง บ่ได้ใส่พริกแกงเนาะ
ใช่
อันนี้แม่นหยัง เอาไก่คือปลานี่
ปลา เนื้อปลา
โอ้ ปลาหยัง
ปลาช่อน
โอ้ ถ้าน้ำยากะทิอยากเฮ็ดให้แซ่บ เฮาต้องใส่ปลาหยังค่อยแซ่บ มันมีเคล็ดลับอยู่เด้
มีปลาช่อน ปลานิล แล้วก็ไก่ได้
อ๋อ
จะออกคนละรสชาติ ถ้าไก่ก็อีกอย่างหนึ่ง โอ้ แต่ถ้าปลาก็อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ นี่เด้อค่ะ พามาเฮ็ดกับข้าว ผู้ใดอยากได้อันสูตรอันน้ำยากะทิแซ่บๆ บ่ต้องไปซื้อสูตรเนี่ย พี่น้องนี่เพิ่นบอกเองเลยค่ะ
มีรสดีบ่ลูก ซื้อมาให้ซะ แม่เห็นแล้วอยู่นี่ มันมีเนาะ น้อยเดียว แม่เลยเทใส่เบิดแล้ว
ขาดบ่ได้ก็คือรสดีกับแม่ใหญ่ซูเนาะ
ใช่ใช่
ขั้นตอน
แม่ใหญ่ซูไปนำกันได้
แม่ใหญ่ซูใส่หลายแซ่บหลาย ก็หัวใจหลักๆ ของการทำกับข้าวทุกเมนู แม่ใหญ่ซู
ขาดบ่ได้คือแม่ใหญ่ซู ใช่ใช่ แม่ใหญ่ซู
หลักๆ สำคัญนี่เฮ็ดมาซอยงานบวชเพิ่นเด้พี่น้องนี่ ก็เลยมาเห็นแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดกันน้ำยาหอมห่วยๆ ก็เลยมาตามกลิ่นเลยพี่น้อง มาถ่ายทำให้เบิ่ง หาพี่น้องอยากเอาไปสูตรไปเฮ็ดคือเพิ่นเนี่ย เพิ่นสวยเพิ่นก็เฮ็ดง่าย แม่ค้าแม่ครัวคนสวย น้ำยาก็เฮ็ดแซ่บแซ่บพุ้นน่ะ ข้นดีคัก น้ำยากะทิปลา นี่ค่ะ พามาถ่ายทำให้เบิ่ง ชึบ ตามด้วยน้ำปลาร้า
ขาดไม่ได้คือปลาร้า
แซ่บนัว แซ่บนัว กะทิก็ใส่ปลาร้าก็แซ่บปานนี้เนาะ ค่ะ ผู้ลางคนก็บ่ใส่เนาะ ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
มัน ถ้าน้ำยาปลาเฮาก็ใส่ปลาแดกแม่นบ่
แม่น
กะทิก็ใส่ได้ มันสิออกบ่มันแฮง มันสิบ่เลี่ยน
โอ้ สำหรับคนบ่มักมันหลายเนาะ
แม่น
ผู้ลางคนแบบกะทิแบบ
เออ เอาจนมันแผบเลยเลยเด้
เออ มันบ่แซ่บเลย
คันมันแบบนั้นต้องเป็นแกงเขียวหวานอย่างเดียว
เออ เออ แม่นแม่นแม่น
คันคนไทยแท้เขาสิใส่ให้มันคือ เออ คือเขาสิคั่วกะทิใส่นำกันให้มันคักเลยแล้วมันสิออก
มันพลับคือจั่งเฮากินอีหยัง มัสมั่น แกงมัสมั่น เออ มัสมั่นเนาะ แม่น มันสิมันๆ หวานๆ แม่นบ่ คราบมันนี่ขึ้นปุ๊บเลย นี่ค่ะพี่น้อง กำลังเดียว อ้าย เว้าเรื่องแม่ใหญ่ซู แม่ใหญ่ซูมาแล้วค่ะ
เกลือ เกลือ
บ่
อันนี้เกลือ
ว่าแม่ใหญ่ซูก็เฮ็ดสีขาว
เกลือหน่อยนึง
เกลือ เกลือ เติมเกลือนิดนึง
จะได้กลมกล่อม
แซ่บค่ะ นี่ค่ะ มาเฮ็ดน้ำกะทิแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ